สวัสดีจ้าทุกคน อันเขียวไม่ให้กับข้าวให้ปู่เด้อจ้า ไองานปู่ งานปู่มื้ออื่นเด้อจ้า หลังจากไป church แล้วก็ต้องอัน ต้องกินเลี้ยงกันเด้อจ้า อยู่ร้านอาหาร ก็ต้องเขียวมาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ต้องอันเขียวเอาไปส่งร้านอาหารเฮ็ดไอ ข้าวผัดเด้อจ้าข้าวผัดไข่แล้วก็อ่ามัสมั่นแล้วก็ไอแกงเขียวหวาน แล้วก็ขนมจีบเด้อจ้าเฮ็ดไอตอนนี้เฮ็ดข้าวผัดแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้ว เต็ม เต็มกระปุกเด้อจ้า เต็มถังอันนี้เด้อจ้า เอาไปให้บ่รู้ว่าจะคนเด้อจ้า เพิ่นบอกว่าเอ่อหลายคน มีเอ่อมีแฟนมีแต่บอกว่าหลายคน เพิ่นรู้จักหลายคนเด้อจ้า แต่ก็บ่รู้ว่าเท่าใด ก็เลยว่าเขียวเฮ็ดเด้อจ้า ก็เลยเขียวอันถ่ายอันวิดีโอให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าไอ้อัน เดี๋ยวมื้องานน่ะสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอ่ามื้อนี้ต้องเขียวเฮ็ด งานก็เฮ็ดเด้อจ้าเบิ่งใส่ ใส่ชุดอันเฮ็ดงานอยู่แต่ยังบ่ได้ถอด คิดว่าเออเดี๋ยวก็ได้ซักคือเก่า ก็เลยแบบว่าเออใส่เฮ็ดกับข้าวเลยใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็เขียวเฮ็ดเนี่ยงานก็ต้องเฮ็ดกับข้าวก็ต้องอันนั้นเด้อจ้าลูกก็ต้องเลี้ยง โอ้ยเมื่อยหายเมื่อยแฮงเป็นเดือนที่แบบว่ายุ่งมากๆเลยจ้าเป็นคุณนายฝรั่งต้องอดทนนะจ้าเฮ็ดเองผู้เดียวเบิดเด้อจ้า เบิ่งเฮ็ดให้ปู่ เพราะว่าปู่เพิ่นมักกินไอ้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 กะทิเด้อจ้าครอบครัวเพิ่นมักกินกะทิ แบบว่าพวกไอ้ไอ้ พวกแกงกะทิอีหยังเนี่ยเพิ่นมักเบิดเพิ่นมักบักพร้าวเด้อจ้าเอ่อแม้แต่แม่ก็ยังมักเด้อจ้า แม่ย่า อันครอบครัวเพิ่นสิมักกันเบิดก็เลยแบบว่าเออเฮ็ดให้ก็เลยแบบว่าแล้วกับหมู่เพิ่นก็มักไอ้อัน กับข้าวไทยนำก็เลยแบบว่าแฟนก็เลยว่าเฮ็ดไปเสริมว่าซั่นเพิ่นสิคล้ายๆบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวถ้าว่ามีเวลาก็จะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเอาไปส่งเด้อจ้า เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิบ่มีเวลา เพราะว่าไอ้เพราะว่างานเริ่มแต่เช้า ไอ้งานเพิ่นสิแห่รถจากไอ้ร้านเพิ่นก่อนเด้อ ร้านขายรถก่อนเด้อจ้า ไอ้ปู่เพิ่นสิมีร้านขายรถ เริ่มจากหั้นแล้วก็ไป church แล้วจาก church ก็ต้องไปร้านอาหารเด้อจ้า สั้น ไปไปเฮ็ดกับข้าวต่อ อืม บ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้าเฮ็ดไปผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดไป ผู้ใด คุ้นเคยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปเด้อจ้า เออ ข้าวผัดไข่ ใส่ไอ้แครอทเด้อจ้า แครอทปั่น มันก็จะได้สีเหลืองหอมอร่อยเด้อจ้า เบิ่งเฮ็ดให้ปู่ เฮ็ดดีที่สุด เพราะว่าเพิ่นก็ให้สิ่งของที่ดีที่สุดเฮาก็เฮ็ดดีที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างให้เพิ่นเด้อจ้า ป๊าดเยอะมากเลยนะ อันนี้กระทะสุดท้ายแล้ว ใส่ไข่ไปเกือบหกสิบหน่วยเด้อจ้า แต่ก็สิเฮ็ดเบิดเด้อจ้า อันเนี้ยอย่างละสามสิบเบิดไปแล้วแผงหนึ่งเหลืออีกแผงหนึ่ง แผงละสามสิบลูกเด้อจ้า อันนี้แผงสุดท้ายเบิ่ง ล่น กระปุกใหญ่ๆนี่เด้อจ้า เอา บัดนี้กินกันเข้าไปบัดนี้ฝรั่ง อืมสะใจบัดเนี้ย สะใจกับข้าว เยอะแยะไปหมด ไปฟ้าวเฮ็ดต่อเด้อจ้า อันนี้แกงเขียวหวานเด้อจ้า เบิ่ง ใส่ไก่ห้ากิโลเด้อจ้า แล้วก็ใส่ผักไอ้ที่เขามีเด้อค่ะแครอทพริก แล้วก็ไอ้อิหยังก็ ไอ้ข้าวโพดเด้อจ้า แล้วข้าวโพดอันนี้ แล้วก็อันนี้ถั่ว นี่ นั่นแหละ เดี๋ยวไปส่งร้านอาหารเด้อจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิไปใส่ตู้เย็น และมื้ออื่นเพิ่นก็สิอั่นเอาใส่แบบเหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่ต์เด้อจ้า คล้ายๆบุฟเฟ่ต์อันนี้ก็จะทำน้ำกินเคอรี่อีกเด้อจ้า เพราะว่าคิดว่ามื้ออื่นคงน้ำแห้ง เพราะว่าไอ้ไก่กับผักสุก สงสัยสิแบบว่าดูดน้ำเข้าไปมันก็สิแห้งก็สิเฮ็ดน้ำอีกเด้อจ้าเอาใส่ไอ้แฟนบอกว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดเพิ่นว่านะ เพราะว่าไอ้รุ่นปู่แล้วก็คงสิมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วฝรั่งเขาก็บ่กินบ่ค่อยกินเผ็ดกันเนาะจ้ะ ก็เลยแบบว่าเออเฮ็ดพอดีปานกลาง เพราะว่าถ้าทำมัสมั่นมันก็บ่เผ็ดอยู่แล้ว ถ้าผู้ใดกินอันอันอัน ไอ้ แกงเขียวหวาน โอ้ยเว้าบ่ออก อันทนฟังในเด้อจ้าเป็นจังซี่แหละคุณอันคุณอันอันนายฝรั่งมีเวียกสิเว้าเข้าใจแน่ <laughs> บ่เข้าใจแน่ทนฟังเป็นกำลังใจกันเด้อจ้า โอ้ยนอนั่นแหละมาแล้วอันติดติดขัดขัดมาแล้วเด้อจ้า มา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 อย่าเฝ้าไปใส่เด้ออย่าเฝ้าลืมกันเด้อจ้า เบิ่งเดือดแล้วคุณนะ ไปเฮ็ดต่อ โอ้ย เฮ็ดเสร็จแล้วเด้อจ้าอันอันอันมัสมั่นเด้อจ้า โอ้ย ลืมถ่ายให้เบิ่ง ลืมถ่ายตอนเฮ็ดเด้อจ้า โอ้ยยุงหลาย เดี๋ยวก็สิเฮ็ดขนมจีบห่อไว้แล้วน้องแจ๊ดไปแล้ว น้องแจ๊ดมาซอยก็ลืมเหมือน ถ่ายวิดีโอ อันนี้กินเคอรี่ อันนั้นอันข้าวผัด อันนี้ก็สิเฮ็ดขนมอันเหมือนขนมจีบไปเด้อจ้า เอาไปต้มต้ม เอาต้มเอาบ่ทอด เปลืองแก๊สเปลืองน้ำมันเด้อจ้าเดี๋ยวนี้นะอีหยังกระแพงขึ้น มัสมั่นเสร็จแล้วนะคะ เบิ่งดูพี่น้อง ห้ากิโลย่างละห้ากิโลเด้อจ้า <coughs> เมื่อกี้นี้บอกปู่อยู่ว่าอั่นเธอต้องอั่นไปบอกหมู่เธอเด้อเขาฝันหมู่เธอว่าเธอต้องกินอัน อันแกงอัน อันแกงมัสมั่นกับไอ้แกงไอ้กรีนเคอรี่อันแกงเขียวหวานเด้อจ้า ให้มันเบิดเด้อ กินเบิดมื้อเบิดคืนเด้อ <laughs> มื้ออื่น โอเค บัดเนี่ยก็สิเฮ็ดขนมจีบ แล้วค่อยอันติดตามกันใหม่เด้อจ้าคลิปหน้าเพื่อได้ถ่ายอันงานปู่ถ้าว่ามีเวลาเด้อจ้าเว้าก็สิติดๆขัดๆแหน่เด้อจ้าโอ้ยมันก็บ่เก่งดอกภาษาอีหยังก็ได้นะก็สิติดกันบ่ติดอ่างแล้วเดี๋ยวนี้ อืมเว้าบ่ออก ถ้าเว้าบ่ออกก็ซอยฟังกันได้เด้อเป็นกำลังใจให้กันได้เด้ออย่าเพิ่งไปใส่นะจ้า ถ้าลำถ้ารำคาญหั่นถ้าถ้าเว้าบ่เข้าใจ ก็ขออภัยเด้อจ้า อันเบิ่งคลิปเจ้าของแล้วบางเทื่อก็อยากหัว เพราะว่ามันเว้าภาษา มันเว้าสองภาษาเด้อจ้า อันทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษบ่ดีจักอย่างแล้วบัดนี้นะมันกึ่งกึ่งกลางกลางๆโอ้ย ข่อยก็ได้ ไปกันเด้อจ้า คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว